พี่เจี๊ยบเป็นอะไรคะทำไมดูหงุดหงิด
กำลัง เซ็งครับเพราะว่าวัน
เซ็งทำไมอะคะ
ยังหาของขวัญไม่ได้เลยอ่ะ
อ๋อ
อ้าว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Spring Trendy นะครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่วัน
ค่ะ
valentine ด้วย
ใช่ค่ะ
ที่สำคัญคือวันนี้เนี่ยเป็นวันที่หลายคนแสดงความรักความรู้สึกดีให้กับคนรอบข้าง
ใช่
และที่สำคัญไปกว่านั้นก็ต้องมีของขวัญสำหรับวัน valentine ด้วย
โอ้แน่นอนค่ะ
และก็เป็นประเด็นสำหรับวันนี้ตอนนี้เลย
ทำไมอะคะพี่เจี๊ยบ
ยังหาไม่ได้ครับ
พี่เจี๊ยบค่ะเดี๋ยวนะที่หาไม่ได้เนี่ย ของขวัญหรือว่าแฟนคะ
เฮ้ยของขวัญ
อ๋อ ของขวัญ
ให้กับคนรอบข้าง
ให้คนรอบข้าง
ใช
อ๋อ
่
สาวๆรอบข้างใช่ไหม
คนรอบข้างครับเพื่อนสนิทมิตรสหาย
อืม โอเคพี่เจี๊ยบ หาของขวัญตอยมีของขวัญมาให้
จริงเหรอเอามาดิ่
ใช ไม่ใช่ดิ
อ้าว
ต้องไปทำนี่ มันต้องไปทำเรียกว่าเป็นของขวัญไอเดียเก๋ๆ
ไม่เอาอ่ะของเก๋แค่ไหนเอาแบบไม่สับดอกกุหลาบช็อกโกแลตอะไรไม่เอานะ
โอ้โห พี่เจี๊ยบไม่ต้องใช้เลย ดอกกุหลาบตามปากคลองตลาดนี่ไม่เอาเลย ต้องบอกว่ามีชิ้นเดียวในโลกด้วยค่ะพี่เจี๊ยบ
เฮ้ย แพงเปล่า
ไม่เชื่อ ราคา สบายกระเป๋าอยู่ได้อยู่
เฮ้ย ที่เดียวในโลก
ชิ้นเดียวในโลกเลยไม่ซ้ำใครเก๋ไก๋มากที่สำคัญพี่เจี๊ยบออกแบบได้เองเลยนะพี่เจี๊ยบอยากได้อะไร
ไม่ซ้ำใครเก๋ไก๋
จะให้สาวคนไหนอะไรเงี้ยได้หมดเลย
เฮ้ยแจ๋วขนาดนั้นเลยเหรอตอย
สาวขนาดนั้นเลยอยากรู้ป่ะไม่เชื่อใช่ปะ
มีจริงไหมเนี่ย แล้วมันนี้ทันไหมเนี่ย
วันเดียวได้ ยังพอมีเวลาวันเดียวได้
เอางั้นเลยเหรอ เอางั้นเลยนะ
ใช่ค่ะ
งั้น
ไปดูเลยดีกว่า ไปกันค่ะ
ครับน้องตอยเชิญครับ
อ้าวพี่ส้มสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดี
พี่เจี๊
ะ
ครับ
ยบค่ะนี่แหละค่ะพี่ส้มเจ้าของร้าน
ครับ
PRINTcafe พี่ส้มค่ะวันนี้จะพาลูกค้ามาเพิ่มอีกหนึ่งคนค่ะนี่วันนี้กำลังหาของขวัญให้สาวๆในวัน
อ๋อ ครับ
valentine อย่างนี้เลยพี่ส้ม
โอ้โหยังไม่ได้บอกว่าหาให้สาวๆ
อ๋อได้
อ๋อเนี่ยกำลังอยากได้เลยว่าของขวัญวัน valentine เดี๋ยวต้องให้พี่ส้มแนะนำแล้วแหละว่ามีของขวัญอะไรบ้าง
เลย หาของขวัญวัน valentine เฉยๆครับ
ได้
เนาะ
ได้ครับก็เห็นน้องตอยเขาบอกว่า
ค่ะ
ใช่
มีไอเดียแปลกๆมาแนะนำ
ใช่
ก็คือแบบว่าดูเก๋ดูดีด้วย
ค่ะ ใช่แต่ว่า
จ้ะ
ในวัน valentine
ตอนคงต้องขอตัวไปดูของของตัวเองก่อนแล้วกันเนาะน้องพี่ส้มเนาะเดี๋ยวให้พี่ส้ม
อ้าวได้ได้
ได้ค่ะ
ช่วยอธิบายพี่เจี๊ยบหน่อยว่าเอาของขวัญอะไรดีนะให้สาวๆหลายคนหลายแบบ
ได้ค่ะ
เอาใครครับพี่ส้มครับไอเดียของ PRINTcafe นี่คืออะไรยังไงบ้างพี่
คือไอเดียของ PRINTcafe เนี่ยจะเป็นการที่ให้ลูกค้าเอารูปถ่ายที่แบบของตัวเองมาทำเป็นพวกงานพิมพ์ต่างๆ เช่น photobook อัลบั้มภาพปฏิทิน diary
อ๋อมีตัวอย่างให้ดูไหมพี่
ได้ค่ะ เดี๋ยวเชิญทางนี้เลยค่ะ
ได้ครับพี่ส้มครับ เนี่ยครับพี่ส้มครับอ๋อนี่เป็นแกลเลอรี่อะไรแบบนี้สำหรับโชว์ใช่ไหมพี่
อ๋อนี่เป็นเหมือนจะเป็นตัวอย่างอะค่ะว่าเราทำอะไรได้บ้างแล้วก็ลูกค้าชอบอันไหนยังไง
ครับ อืม อ่าฮะ ครับพี่ จริงๆแล้วคอนเซปต์ของอย่างที่บอกว่าไอเดียของ Printcafe นี่คืออะไรไงพี่
คืออย่างของ Printcafe เนี่ยจะให้ลูกค้าเอารูปภาพของตัวเอง
ครับ ฮะ
มาทำเป็น product ต่างๆเพื่อเป็นของขวัญในโอกาสต่างๆก็คือสามารถทำเป็นอย่างอัลบั้มภาพก็ได้เป็น
อืม ครับ
diary เป็น photo cube
อืม อ๋ออย่างนี้ใช่ไหมครับพี่อย่างนี้นี่คืออะไรครับ
อันนี้เป็น photobook อะค่ะแต่จะเป็นเล่มเล็กปกอ่อน
อืม ครับ
อ่าฮะก็คืออย่างเงี้ยลูกค้าก็จะเอารูปมาแล้วก็แบบว่า
อ๋อ
เอามาทำจัดเรียงเป็นอัลบั้มของเขาเองเงี้ยค่ะ
ก็คือจริงๆเราอาจจะเอารูปตัวเองหรือว่าเอารูปคนในครอบครัวมาก็ได้เหมือนกันแต่ว่าในช่วงแหมวัน
ใช่
valentine แบบนี้ครับก็คงจะต้องเป็นธีมเรื่องของหนุ่มสาว
อือหือ
จริงๆแนวคิดแบบนี้เนี่ยได้รับความนิยมมากน้อยแค่ไหนครับ
เออก็จริงๆแล้วถ้าเกิดสมมติว่าอย่างปกติเนี่ยทางเมืองนอกทางยุโรปเนี่ยเขาจะทำอย่างนี้กันค่อนข้างเยอะ
อืม ครับ
โดยที่แต่ก่อนเนี่ยเราจะอัดรูปเป็น4 คูณ6
อืม
5คูณ7
อืม
แต่มันก็จะแบบว่าเหมือนเดิม
อืม
ปกติทั่วๆไปแต่ทีนี้พอเราเอามาทำเป็นเล่มเนี่ยเราก็สามารถแบบว่า
ครับ
อ่ะใส่ข้อความหรืออย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นเล่มไซส์ใหญ่ขึ้นมาหน่อย
ครับ อ่าฮะ อืม
ก็สามารถใส่แบบเป็นข้อความเป็นอะไรได้ว่าอ่ะโอเคเราไปเที่ยวที่ไหนมามีแผนที่มี
อ๋อ มีภาพความทรงจำในช่วงนั้นๆอะไรอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ รายละเอียดต่างๆใช่เพิ่มขึ้นเพราะถ้าเกิดอย่างอัดรูปปกติเนี่ย
ครับ
มันก็จะไม่ได้ละ
อืมเห็นเขาบอกว่าตอนแรกเนี่ยผมกำลังมองหาของขวัญวัน valentine อยู่แต่ว่า ดอกกุหลาบเอยมันก็ดูธรรมดานะใครๆเขาให้กันช็อกโกแลตขนม
อืม เก็บไว้นานๆก็ไม่ได้
เสื้อผ้า เออมันแล้วมันก็
เออ
สักพักมันก็ เห็นแล้วก็เบื่อแล้วอะไรเงี้ยแต่น้องตอยเขาบอกเขามีไอเดียแนะนำก็คือว่าจุดเด่นของงานของขวัญที่เขาแนะนำมาเนี่ยคือมันเป็นเอกลักษณ์ด้วยไม่เหมือนใครด้วย
อืมชิ้นเดียวในโลก
ชิ้นเดียวในโลก
อ่าฮะก็เหมือนทำจากรูปถ่ายของเราเอง
เพราะว่า อ่า
ทำแค่ชิ้นเดียวให้คนพิเศษ
โอ้โหอย่างนั้นเลยอะครับพี่ แล้วจริงๆเนี่ยผมมองไปเนี่ยทั้งชั้นเนี่ยมันก็ไม่ได้มีแต่อัลบั้มรูปนะพี่
อ่าฮะค่ะ
คือมันมีอะไรบ้างนอกเหนือจากอัลบั้มรูป
ก็อย่างถ้าเกิดสมมติถ้ามองในแนวที่เป็นของขวัญนะคะ
อือฮึ
ก็จะมีแบบอย่างอันนี้ก็จะเป็น photo cube
อืม
คือจะเป็นเหมือนกล่องไม้เล็กๆที่แบบว่าข้างในก็จะเป็นเหมือนรูปของลูกค้า
ครับ โอ้ โอ้น่ารักมาก โอ้โหเอามาทำเป็นลูก
ใช่คือแทนที่เราจะแบบเขาเรียกอะไรนะเหมือนจะอัดรูปใส่กรอบธรรมดา
เต๋าอย่างนี้เลยนะ อืม
เราก็เหมือนประมาณว่าอ่ะเอามาทำเป็นลูกเต๋าอันนี้ก็ตั้งโชว์ได้ด้วยวางมุมนู้นมุมนี้
อืม เก๋ดีดีไซน์ก็เก๋เอามาดูก็ไม่เบื่อใช่ไหม
อ่าฮะ ใช่หรือว่าถ้าเกิดสมมติมีอย่างอื่นก็จะมีอย่างเป็นขวดแก้ว
โอ้ ครับ ขวดแก้วเลยเหรอครับ
ใช่ คือเหมือนเอารูปมาใส่ในขวดแก้ว
อันนี้เหรอครับพี่
ประมาณว่าตามหนัง ชายเคยดูมาที่แบบว่าใส่ข้อความในขวดแก้วลอยน้ำมา
เออ โอ้โหโรแมนติกจริงๆครับเรียกว่า
อ่าฮะ
แล้ว อ้าวส้ม ใส่ขวดแก้วแล้วยังไงเนี่ยพี่นี่เป็นรูปแล้วก็เป็นเคลือบพลาสติกด้วยนะ
ก็ ใช่
แล้วเข้าไปได้ยังไงอะพี่
ก็เหมือนเป็นกรอบรูปแบบนึง มันต้องมีวิธีเนาะเทคนิคพิเศษนิดนึง
มีน้ำ มีน้ำด้วยนะพี่สังเกตคุณผู้ชมข้างในขวดนี้ก็จะมีน้ำอยู่นะ
อ่าฮะ
รูปนี้ก็คือจะเคลือบพลาสติกแข็งอย่างที่เราเคลือบบัตร
ใช่ค่ะ ใช
ใช่ไห่ม แต่ประเด็นคือเอ๊ะแล้วเขาเอารูปเข้าไปได้ยังไงเนี่ย
อืมนะ
นี่เป็นลิขสิทธิ์ของเราเลยว่าเป็นความลับของเรา
<laughs> นิดนึง
นิดนึงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็ดูน่ารักดีเป็นกรอบรูปแบบว่าเก๋ไก๋อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
<laughs> อ่าฮะ ค่ะ
อืมก็น่าสนใจเป็นของขวัญอีกชิ้นหนึ่งแต่ว่าที่ดูสะดุดตามันไม่ได้มีแค่งานที่เป็นแค่ photobook นะ
อือหือ
ยังมีทั้งเป็นปฏิทินได้ด้วยครับ
ใช่ก็คืออย่างช่วงปีใหม่ของขวัญช่วงปีใหม่เขาก็จะทำเป็นปฏิทินเป็นอะไรอย่างอันนี้ก็เป็นรูปเด็ก
ครับพี่ นี่อันนี้
อ่า
อ๋อก็จะเห็นอย่างนี้อันนี้เป็นรูปเด็กๆก็คืออาจจะเป็นลูกๆ
ใช่ค่ะ ใช่
ใช่ไหม
ก็เอามาทำได้
ได้เห็นอิริยาบถทุกเดือน
ใช่
เดือนไหนเปลี่ยนไปยังไงก็ยังมีรูปหลายๆคนอยู่อะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
อ่าฮะใช่แล้วหรืออย่างนี้ก็จะเป็น
อ่า
diary อันนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบ
diary
อ่าแต่เป็น diary ที่เป็น weekly อะค่ะเป็นรายสัปดาห์ซึ่งเหมือนจะมีรูปเราเนี่ยทุกสัปดาห์
โห ครับ
จดสัปดาห์ไหนก็กับคนพิเศษจะเป็นรูปลูกรูปแฟนรูปใครก็ได้
รูปเรากับ คนพิเศษเลย อืม จะจดว่านัดกับกิ๊กอะไรเงี้ยคงจะ
อ่านิดนึงกิ๊กเห็นจดอะไรไว้
ลำบากใจนะ <laughs> ลำบากใจเห็นหน้าแฟนอยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ยนะโอ้ก็เก๋ดีครับพี่แล้วไอ้เรื่องดีไซน์รูปแบบอะไรพวกเนี้ยเราเป็น
<laughs> อ่าฮะ
pattern ให้ลูกค้าเลือกเลยนะ
เรามี template ให้ลูกค้าอยู่แล้วค่ะก็คือเราจะมีโปรแกรมสำเร็จรูปซึ่งเหมือนลูกค้าก็แค่ลากรูปใส่ลากรูปใส่ง่ายๆ
อ๋อ อืม
อือหือ
โอ้โหอย่างนี้ผมถามงี้เลยดีกว่าเห็นเยอะแยะมากเลยรูปแบบที่เราให้บริการมีอะไรบ้างครับตอนเนี้ย
รูปแบบที่ให้บริการ
รูปแบบเนี่ยที่เป็น diary หรือว่าเป็น photobook
อ๋อมี
ปฏิทินเนี่ยมีอะไรบ้างเอ่ยอันนี้ที่เราให้
เยอะแยะหมดเลย เป็น organizer ก็มี love book ก็มีอ่ะ
ครับ
organizer ก็จะเป็นเหมือนกัน แต่ว่าอันนี้จะใหญ่ขึ้นมาหน่อยสำหรับเขาเรียกอะไรอ่ะคนที่แบบทำงาน
ครับ อืม businessman
อยากมีรูปลูกเหมือนกัน แต่จะทำเป็นปกหุ้มรูปก็กระไรอยู่
อืม ครับ
ก็เลยแบบว่าอ่ะขอเป็น นะที่เป็นเขาเรียกอะไรอ่ะใส่รูปเข้าไปแต่ละเดือนเป็นแบบ
อืม
insert เข้าไป
โอ้โหเหมือนกับได้เป็นการแสดงความเป็นเจ้าของไปด้วยในตัวไกลๆเลยนะ
ส่วนใหญ่ผู้หญิงทำให้แฟนเนาะ
<laughs> จะไม่ใช้ก็คงจะลำบากใจนะ
อ่าฮะ
ไม่ได้อะไรเงี้ยก็ดูเก๋ดีครับให้เป็นของขวัญในช่วงเทศกาลต่างๆแล้วอย่างถ้าเป็นธีม
จะ อ่าฮะ
Valentine แบบเนี้ย
ถ้าเป็นธีม Valentine
ส้ม เราควรจะมี pattern หรือรูปแบบไหนที่แบบใส่รูปคู่เข้าไปแล้วมันดูแบบว่าหวานชุ่มฉ่ำอะไรอย่างเงี้ยพี่
ถ้างานต้องแนะนำตัวนี้เลย
ครับ
Love Book ค่ะ
love book เหรอครับพี่
Love Book อันเนี้ยเหมือนประมาณว่าอาจจะเป็นเล่มเหมือนอัลบั้มอะค่ะแต่เราเอามา apply ให้เป็นเหมือนแบบว่าจะเป็นอัลบั้มเฉยๆก็ธรรมดาไป
อ่าเดี๋ยวผมขอดูหน่อยนะ อ่า ครับ
เราก็เลยจะมี wording เก๋ๆ ให้ลูกค้าสามารถใส่ข้อความเข้าไปได้ด้วย
อ๋อ อื
โดยที่เราก็จะมีแบบสมมติแค่คิดข้อความไม่ออกเนี่ยเราก็จะมีเขาเรียกอะไรมีข้อความให้
ม ให้เลือก
เรียบร้อยแล้วเป็น template ลูกค้าก็แค่เลือกว่าชอบรูปไหนแล้วก็ใส่
อ๋อ อืม
เข้าไปเฉยๆ
ถ้าอย่างนี้เนี่ยต้องบอกว่างานแต่ละอันเนี่ยก็ต้องมีเป็นชิ้นเดียวของลูกค้าคนนั้นๆ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่ซ้ำกันเลยอย่างเงี้ยครับ
ใช่ค่ะ
และไอ้งานที่บอกมันเป็นชิ้นเดียวเนี่ยราคามันจะ สูงไหมครับ
ก็จริงๆก็มีตั้งแต่หลักสิบจนถึงหลักพัน
เรา อ๋อ
อย่างถ้าเกิดสมมติทำเล็กๆน้อยๆอาทิเช่นแบบสมมติลูกค้าทำโปสการ์ดอย่างเงี้ย
ครับ อืม
ก็ประมาณ65 บาทแต่เป็นโปสการ์ดที่มีเพียงใบเดียวรูปของเขา
อืม อ๋อ
ถ้าเกิดสมมติกรณีแบบว่าไปซื้อการ์ดตามห้างอะไรเงี้ยก็หลายบาทอยู่
ครับ อืม
ซึ่งถ้าเกิดสมมติได้อย่างเงี้ยรูปของเราเองยังไงก็เก็บแน่นอน
อืม ครับ อืม โอ้โหครับไฟบังคับครับต้องเก็บแน่ๆใช่ไหมโหชอบ่แบบว่าไอเดีย
<laughs> ใช หรืออย่างถ้าเป็นพวก diary นี่ก็แบบ 300 400
ครับ อืม
เออแล้วแต่ว่าแบบว่าเป็นเข้าเล่มแบบไหนอะไรเงี้ยค่ะ
อืมถ้าอย่างนั้นระยะเวลาครับพี่ส้มอย่างเวลาลูกค้าอย่างผมมาสั่งทำอย่างที่ทำเนี่ย อัลบั้มอย่างเงี้ย
วันเดียวได้
วันเดียวได้
ก็คือสั่งทำวันนี้พรุ่งนี้ก็มารับได้เลย
หลายหน้านะพี่ส้มนะ
ใช่ก็จริงๆอยู่ที่ลูกค้าทำไฟล์นั่นแหละ
อืม
ว่าคุณเจี๊ยบทำไฟล์ได้
เพราะมันต้องไปปริ้นนี่ไปทำไปสั่งไปพิมพ์เลือกเล่ม
เร็วช้าแค่ไหน production หรือการผลิตไม่นานนะคะเออแต่ว่าอยู่ที่แบบทำไฟล์นานไหม
อืม เอาละครับอย่างนี้เรียกว่า
อืม
รับรองว่าทันแน่นะบางคนอาจจะแบบหาไอเดียอะไรเงี้ยไม่ทันก็ วันเดียวก็ได้แล้วนะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เป็นเอกลักษณ์ด้วยใช่ไหมโหน่าสนใจจริงครับอยากให้พี่ส้มแนะนำจังเลยอะว่าผมควรจะเอาอะไรดีเป็น ของขวัญวัน valentine นี้ครับพี่ส้มครับ
ก็อยู่ที่ว่ารูปเยอะรูปน้อยด้วยถ้ารูปน้อยก็ทำพวกอย่างเงี้ยค่ะเป็นขวดแก้ว
อืม
อย่างเงี้ย
อืม
นะ
อืม
รูปถ่ายกับแฟนน่ารักน่ารัก
เป็นกรอบรูปเอาไปตั้งไว้ที่โต๊ะนะ
อ่าใช่อยู่หัวเตียงอยู่อะไรก็ได
ก็เก๋ดีค้รับแต่ว่ามีปัญหาตรงที่ว่ารูปแบบมีแต่ว่าไม่รู้ว่าเขาจะอยากได้หรือเปล่า
เออ <laughs> ก็ต้องลองให้ดูนะ
คิดไว้ก่อนนะโอเคได้โอ้โหได้ไอเดียมากเลยเดี๋ยวผมคงต้องเลือกหาสักชิ้นเป็นของขวัญแล้วล่ะแต่ตอนนี้
<laughs> อ่าฮะ อ่าฮะ
ไม่รู้ว่าน้องตอยไปถึงไหนแล้วครับพี่ส้มเห็นบอกว่ามาสั่งเอาไว้แล้วมารับของด้วยแล้วก็จะมาทำเพิ่มด้วย
อ่าฮะ อ่าฮะ
งั้นเดี๋ยวเราไปดูน้องตอยกันดีกว่า
ได้ค่ะ
ครับ